ปัญหาลิขสิทธิ์หรือว่าการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาบน Etsy นะคะ เป็นเรื่องใหญ่มากๆและสำคัญมากๆทำให้เราโดนปิดร้านได้เลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวพี่องุ่นจะเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanyaเจ้าของแบรนด์ SGinstar นะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมา เล่าเคสฝรั่งคนหนึ่งเนาะที่เขาขายของบน Etsy แล้วโดนปิดร้าน เพราะว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของ Taylor Swift นะคะ เขาอะขายเหมือนขายเสื้อผ้าเนาะขายเสื้อผ้าตอนแรกอะแต่ก็ขายไม่ดีอะเขาก็รู้แหละเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์อะแต่เขาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกคนอื่นขายกันเห็นไหม เราก็ชอบคิดใช่ปะทำไมร้านนี้ขายดิสนีย์ทั้งร้านแล้วไม่เห็นโดนปิดเลยทำไมร้านนี้ขายแบบรูป นู่นรูปนี่ที่เป็นลิขสิทธิ์ทั้งร้านก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรอะเราก็ลองขายบ้างดีกว่าใช่ไหมอันนี้เป็นเคสที่พี่องุ่นยกมาก็ไม่ได้บอก เป็นการเหมือนมาต่อว่าเขาเนาะเป็นเหมือนกับเป็น case study มากกว่ามาเล่าให้ฟังว่า เขาอ่ะก็ขายเสื้อผ้าแต่ว่าเขาขายไม่ดีใช่ปะมันก็เป็นเสื้อผ้าที่เขาดีไซน์เองเขาคิดว่าถ้าเกิดขายพวกสินค้าพวกเกี่ยวกับศิลปินน่ะแต่ว่าไม่ได้เอารูปศิลปินมาลงนะเป็นแค่คำพูดของศิลปินอะไรเงี้ยก็น่าจะได้นะไม่น่าจะโดนเขาก็เลยทำเสื้อสเวตเชิ้ตขึ้นมาค่ะ แล้วเขาก็เอา คำพูดของ Taylor Swift มาลงเป็น quote เป็น keyword เป็น quote ข้อความนะคะว่า เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่องุ่นให้ดูประมาณนี้นะแล้วก็ลงท้ายด้วย TS เนาะก็คือ Taylor Swift คนก็รู้เนาะส่วนอีกอันนึงก็คือเขาก็ เอาเป็นเหมือนรูปแมวของ Taylor Swift แล้วก็เป็นคำพูดของ Taylor Swift อ่ะก็ทำให้คนรู้เนาะว่าอ๋อสินค้า คำพูดอันนี้เป็นของ Taylor Swift เขาก็เอามาทำเสื้อสเวตเชิ้ตเหมือนกันซึ่งก็ขายดีมากเดือนหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ 6,000 หรือ 8,000 เหรียญ ขายดีมากๆเลยแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็โดนไอ้ Universal Studio เนี่ยมาบอกว่าเนี่ยละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แล้วก็ Etsy ก็เหมือนกับมาตักเตือนก่อนมั้งครั้งแรกมาตักเตือนเสร็จแล้ว เขาก็โดนอีกเนาะเพราะว่าเขาไปเอาศิลปินคำพูดศิลปินนักร้องบ้านเขาหลายๆคนน่ะเอามาทำเป็นเสื้อสเวตเชิ้ตของเขาอะค่ะ ก็โดน แล้วครั้งเนี้ยพอโดนเนี่ยเขาโดนปิดร้านไปเลยค่ะคือปิดร้านถาวรเลยในขณะที่แบบร้านกำลังขายดีมากๆนะคะก็อันนี้ก็คือ จะมาบอกเพื่อนๆน้องๆที่คิดว่าเฮ้ยเราจะทำรีเมคดีไหมพวกชุดแบรนด์ Nike โลโก้ Chanel โลโก้หลุยอ๋อขายดีแน่นอนค่ะอ่ะดิสนีย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย โดนแน่นอนนะคะอันนี้จะบอกว่าโปเกมอนหรือว่าเป็นพวกเจ้าหญิงเป็นพวกสินค้ามาเวลหรือเป็นพวก สินค้าดิสนีย์สินค้าที่ เขาเรียกว่า มันมีลิขสิทธิ์นะคะทำให้คนรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันคือสินค้าของบริษัทนี้นะคะโดนปิดแน่นอนค่ะแล้วก็บางเคสอ่ะคนอ่ะโดนเขาเรียกว่าโดนฟ้องร้องด้วยนะคะโดนเรียกเงินด้วย ก็คือถ้ามีเงินเท่าไหร่เนี่ยเงินเราอยู่ใน Etsy Payment ใช่ไหมเขาก็ยึดเงินเราหมดเลยค่ะเพื่อเอาไปจ่ายให้กับ คนที่มาฟ้องร้องเนาะ อันนี้มีเคสโดนด้วยนะคะแต่ว่าคนนี้แค่โดนปิดร้านซึ่งก็ถือว่า ก็ถ้าเกิดเขามีรายได้ทางเดียวเนาะก็ถือว่าแย่มากเขาไม่รู้จะไปทำอะไรต่อนะอันนี้ก็เลยมาบอกเล่าให้ฟังกับเพื่อนๆน้องๆที่ กำลังคิดจะขายแบรนด์เนมดีไหมของรีเมคดีไหมนะคะก็ลองคิดดูดีๆว่าคุ้มไหมและก็เสี่ยงไหมนะคะขอบคุณที่ติดตามพี่องุ่นนะคะเดี๋ยวจะเอาเกร็ดความรู้แบบนี้มาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะในการขายของบน Etsy นะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ